สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบกันว่าบุคลิกนิสัยของหนุ่มราศีพิจิกเป็นอย่างไร สาวๆ ที่หนุ่มราศีพิจิกใฝ่ฝันเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาทราบกันค่ะ หนุ่มราศีพิจิก หนุ่มแมงป่องขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักที่ดีและมั่นคงที่สุด ว้าว แต่เขาจะมอบตำแหน่งนี้ให้กับสาวคนนั้นก็ต่อเมื่อเธอจริงใจและรักเขามากเช่นเดียวกัน หนุ่มราศีนี้เขาเป็นคนที่ชอบทุ่มเทให้กับความรัก เขามักจะคิดถึงคนรักเป็นอันดับต้นๆเสมอ สาวๆคนไหนที่กุมหัวใจหนุ่มราศีนี้อยู่ คุณสามารถปิดประตูความโสดของคุณได้เลย แต่ในทางกลับกัน หากเขาพลาดหรือผิดหวังจากคนรักแล้วล่ะก็ จากเทพบุตรจะกลายเป็นซาตานขึ้นมาทันที ดีหน่อยเขาก็อาจจะหาคนที่ดีกว่า และเลิศเลอกว่าคุณ มาควงต่อหน้าเพื่อเย้ยหยัน และแสดงออกถึงความรักที่หวานหยดย้อยกับคนคนนั้นอย่างออกหน้าออกตาเลยทีเดียวค่ะ ชนิดที่ว่าคุณไม่มีโอกาสได้สัมผัสความรู้สึกนั้นจากเขาแน่ๆ แต่ถ้าร้ายหน่อย เขาก็จะปรับบุคลิกเป็นหนุ่มคนใหม่ที่น่าหลงไหลกว่าเดิม เข้ามาหลอกล่อขอความรักจากคุณอีกครั้ง เมื่อสมหวัง เขาก็จะทอดทิ้งคุณไปอย่างไม่ใยดี โดยที่คุณเองจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์แบบนี้ได้เลย โอ้โห นั่นจึงไม่น่าแปลกใจที่คนราศีนี้ส่วนใหญ่ พอเวลาผ่านไปยิ่งดูดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา นั่นเป็นเพราะว่าเขาเอาอดีตเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะ สาวในสเปคของหนุ่มราศีพิจิก หนุ่มราศีนี้มักจะวาดหวังคนในอุดมคติเอาไว้สูง ซึ่งถ้าพวกเธอเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริง ก็คงไม่ใช่คน แต่เป็นนางฟ้า หรืออาจจะไม่มีทางหาพบได้ในชาตินี้แน่ๆ แต่อย่ากระนั้นเลย เมื่อถึงเวลาจริงๆ หากมีสาวๆคนไหน มาแสดงท่าทีให้ความสำคัญกับเขา หยอดเขานิด เอาใจเขาหน่อย หนุ่มราศีนี้ทั้งหลาย รับรองติดคุณเป็นตังเมแน่นอนค่ะ แล้วเขาก็จะนึกถึงคุณอยู่เสมอ หนุ่มราศีนี้เป็นคนแข็งนอกอ่อนใน และมักจะแพ้ใจตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเขาปฏิเสธคุณ หรือตัดโอกาสคุณตั้งแต่ครั้งแรก ก็อย่าท้อค่ะ ตื้อเขาต่อไป ตื้อเท่านั้นที่คลองโลก รับรองว่า สักวันหนึ่งเขาต้องใจอ่อนให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างค่ะ หนุ่มราศีนี้ เขาเป็นคนที่รักเด็กเป็นที่สุด ถึงปากบอกว่าไม่ แต่ถ้าเกิดคุณได้มีลูก บอกได้เลยว่าเขามีเวลาให้คุณและลูกทั้งวันอย่างแน่นอนค่ะ สรุปแล้วสเปคของหนุ่มราศีพิจิกก็คือ เขาชอบผู้หญิงที่สวย จิตใจดี ช่างเอาอกเอาใจ และที่สำคัญ ต้องรักเขาด้วยความจริงใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ